มาครับผมเช้าๆครับ ซอยจุครับ ตอนเช้า นี่ครับเพิ่งตื่นเลยครับ พ่อตาไปซื้อเนื้อมาครับนี่ครับ เนื้อโอ้โหเนื้อสวยมากครับ เจ้าน้ำพุบอกอยากกินซอยจุครับ ตาสวยจัดให้เลย นี่ครับผม แล่ครับแล่เนื้อครับ
เป็นแว่น
เป็นแว่นๆเลยครับนี่ครับ
ๆบางๆ
ต้องหั่นให้ถูกทางด้วยนะครับหั่นไม่ถูกทางนี่เหนียวครับติดฟันครับ เนื้อสวยมากครับ ซอยจุครับ
เนื้อแน่นนี่
เนื้อแน่นนะเนื้อเหนียวเลยไม่เหนียวนะเนื้อ เนื้อแน่น
เอาแบบไหนทำแบบนี้เถอะเนื้อ
นี่แหละ
เนื้อลาบ
จานเรามีอีกไหม
เพิ่งเอาจานมาเออ จานมาใส่ซอยจุ นี่ครับ โหเนื้อสวยจริงครับ นี่ครับ พ่อเนื้อล้วนมาเลยใช่ไหม
อืม
ผักสดมันผักสด
อืม
เรื่องผักจากสวน
นี่ครับเราเพิ่งไปเก็บผักสดมาครับนี่
อยู่กับลาบ
ตกลงลาบหรือจุ
จุทั้งจุทั้งลาบ
จุ ลาบด้วยป่ะ
แล้วแต่อยากกิน
เออกิน อืม
นี่ครับนี่ครับ โอ้ย ไหนอันไหน
นี่ไงอันนี้ไปใส่ให้ขมหน่อย
อันนี้ครับ แบบขมครับไหน
จะไปใส่หอมดิซึ่ง
ขอลองก่อนแล้วครับ
ที่จีนคือ
ไม่ไหวครับ
พ่อ
นี่
หอมใส่
ผัก
หั่นหอมใส่ได้พ่อ
อืม อืม แซ่บ ผักเช้า ซอยจุครับ ก็ต้องมี นี่ครับ บางๆครับ ครับ ถอนครับถอน
หนึ่งข้าวเสร็จใหม่ๆเลย
จวด
หนึ่งข้าวเสร็จใหม่ๆ
อืม นึ่งข้าวอ่ะนี่ครับ ไปบึงนึ่งข้าว
ข้าวร้อน
หอมกลุ่นนะครับ ข้าวใหม่ นี่ครับ อยู่วิถี ชีวิต บ้านเราก็จะอยู่กันอย่างนี้ครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับนี่ครับ โอเคครับผม ให้รับชมบรรยากาศครับผม
ๆเย็นสบาย
ฝากกด นี่ครับกินสบายครับอากาศเย็นมากครับตอนนี้ครับ โอเคครับผมฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ